นะครับเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
จากสารคามคนชื่นชมครับพี่น้องครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพัดพลคนรากหญ้า
หลังจากจบแล้วมันก็พอ
คิดถึงรถไถดัดแปลง
สำเร็จไปไหนมีปัญหาเล็กๆนิดน้อยเขาก็จะได้
คิดถึงรถไถมือสองต้อง พัดพลคนรากหญ้าและพัดพล
ปรับ แก้เพิ่นหมดทุกอย่างนะครับพี่น้อง
ไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็
จะได้ก็
ขอสวัสดีกับ เอฟ ซีทางเพจ Facebook พัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับ
ดูแลเทคแค่ลูกค้าหมดทุกอย่าง
คลิปนี้ผมจะพาทุกๆทท่านนะครับ
การไถครับ ให้พี่น้องเบิ้ง
ไป รับชมรถไถดัดแปลงนะฮะรถไถคันนี้ดัดแปลงนะครับ
ว่าของเขานี่เป็นดินแข็งนะครับเด้อ บ่เป็นดินอ่อน ดินแข็งครับละ
เป็นรถไถนาเดินตามสมัยก่อน แต่ช่างไทยครับเอามาดัดแปลงเป็นรถไถแบบนั่งขับแบบสบายๆไม่ต้องเดินตามให้มันปวดน่องปวดขาแล้วแหละนะครับ
จะได้กับใช้ได้อยู่คือเก่าพี่น้องเนาะสำหรับไถเฮา
รถคันนี้เป็น
กับโอเค
ฝีมือของช่างถวิลภูศรี
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่คือเก่า
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล
ได้กับเบิ่งกันไปเรื่อยๆจนกว่าที่ได้
ราชธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นการ
สามนาทีเลยพี่น้อง
นำมาส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดมหาสารคาม
ถ้าเกินกว่านั้นมันยาก
การจะส่งให้สมบูรณ์แบบ
ของ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของน้ำมันหายไป
ก็ต้อง ทำการทดสอบให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับว่ารถไถดัดแปลงแบบนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ นี่เป็นการไถ ไม่ใช่ไถนานะครับเพราะว่านาช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ข้าวกำลังเหลืองยังไม่ได้เกี่ยวอันนี้เป็นพื้นที่ใกล้ๆนาติดกับนานะครับเป็นพื้นที่สวนประมาณนั้นนะครับก็เป็นดินแข็งสักนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนก็ทิ้งช่วงมา หลายอาทิตย์นะอาจจะเป็นเดือนนะครับทางจังหวัดมหาสารคามก็ต้องไถให้กับ ลูกค้าได้รับชมกันก็ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไถพอไถได้ไหมไถข้าวหรือเปล่านะครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สามชิ้น มีใบมีดด้านหน้านะครับแล้วก็มีผานหลังสามใบ พร้อมกับ จอบหมุนหรือว่าตัวปั่นโรตารี่ประดิษฐ์ทั้งนั้นเลยนะครับทุกอย่างเป็นงานประดิษฐ์ของช่างทั้งนั้นเลยนะครับท่านใดที่สนใจสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ ขึ้นอยู่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับของช่างถวิลภูศรีมีทั้งสองสาขานะครับสาขาหนึ่งนี่อยู่บ้านอะไรนะหนองแสงตำบลตาไหนะครับตำบลตาไห อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีสาขาสองนี่อยู่ที่อำเภอแวงใหญ่นะฮะ จังหวัดขอนแก่นนะครับ สอบถามก็ได้นะครับ อยู่ใกล้สาขาไหนก็ใช้บริการที่สาขานั้นนะครับบริการหลังการขาย เยี่ยมนะครับสำหรับช่างถวิล ท่านใดไม่พอใจขายคืนนะฮะเคยมี มาทีหนึ่งแล้วนะครับอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับซื้อไปแล้วซื้อมาแล้ว ถ่ายไม่เข้านะครับเพราะว่าทางอุตรดิตถ์เป็นดินแข็งนะปรากฏว่าก็ ขายคืนให้กับช่างถวิลช่างถวิลก็รับผิดชอบด้วยการรับซื้อคืนนะครับ
อืม จวดจวดเนี่ยเนาะ โอเคเนาะพ่อใหญ่เนาะ มาเนี่ย อ่าจะในคลิปนี้เขาไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาได้เบิด
มันก็ต้อง
เออ
เอาน้ำ เดินไปทำนี่เดียว ทำมันไปบ่ได้มันสิบ่ไปไหนเลย